แล้วใบนี้เอาเป็นไม้ใบจากต้นหรือว่าเป็นใบที่มัน
ต้น
ใบออกจากต้นเลยค่ะ ไป
อ๋อ
เด็ดเอาจากต้นมันมา
ใบสดเลยฤดูแต่ละฤดูก็ให้สีต่างกัน
ใบขี้เล็กใบมันไอยูค่า
อยู่ในนี่มีจักชนิดค่ะนี่
มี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 หาหกอย่างเนี่ยค่ะ
อันนี้ใบ ใบ
มีใบตะกบใบซัก ใบยูค่าใบดาวกระจาย ใบอันใบฟ้าแล้วก็อันอันอันนี้อันบะเกีย
เอา
อันนั้นดอกซัก ดอกซักแล้วก็
ดอกสัก
มันมีอยู่หา
เห็นไหมเสื้อที่
หกอย่างคนละวันน่ะ
ใส่ดอกสัก
ดอกสักคืออะไร
นี่ดอกซักนั่นนี่
ที่เป็นเล็กๆนี่บ่ดอกกระจายอันไหน
จ้ะ
แม่เคยเอาใบซ้ำสามเห็นบ่
อืม
ใบซ้ำสามมันบ่ออก
บ่ออกสี
แม่นมันบอกสี
อันนี้คือสีจากใบไม้เลย
แม่นค่ะแม่น
อันนี้คือธรรมชาติ
พับไว้โดนบ่คะแช่ไว้นานบ่
อันห้าหนึ่งสองชั่วโมงค่ะหนึ่งสอง
หนึ่ง
อันนี้ซักรีดเรียบร้อย
ปล่อยไว้จักสามมื้อมันจังล้างออก
ล่างสามน้ำสีมันก็จะ
ต้อง
คือจังหวะจะ
จาง
หมายถึงว่าหนึ่งนี่หมายถึงว่าหนึ่งใส่ผ้าบ่
หนึ่งหนึ่งสองชั่วโมง
หนึ่งกับผ้าเลยบ่คะ
ซุ้มนี่เห็นทรงเขาเจ้าหกร้อย
เขามีเขามีถุงยางเขามีผ้ายางห่อ
ถ้าถ้าเป็น
มัดให้เนียนได้ค่ะ
หกร้อยเวลาเขาไป
อ๋อใส่กับผ้าเลยเนาะ
ถังนั้นถังหนึ่งซื้อถังมันหนึ่งโดยเฉพาะเลยค่ะพูนถังใหญ่ๆตั้ง
ที่ สอง เขาอยู่ไปกรุงเทพได้สน
หมายถึงเอาผ้านี่พับใส่กับกับใบไม้เลย
แม่น
แล้วก็ไปหนึ่ง
แม่
สามวัน
เลี้ยงใบไม้ตามที่เขาใจเขาสอบเขามาแบบใดตัดรูปตัดนั่นรูปนั่นรูปนี่ใส่ก็ได้ในใบสักใบใหญ่ๆมาเขาสิตัดรูปหัวใจ ตัดรูปเอ็ดรูปหยังแล้วแต่เขาสิตัดใจเขาชอบแบบใดเขาเฮ็ดใจเขาก็เลี้ยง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 ตามใจเขา
ที่มันคลาสสิกหูจะบอกใบที่แม่งแม่งกินนี่
อืม
สวยปะ
อ๋อใบแม่งกิน
นี่นี่ใบใบที่มันเป็นนอนกิน
กระว่อนกระแบงก็ได้ค่ะ
อ๋อเป็นศิลปะออกมาเลย
แมน
มันไม่จำมันไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือน
คือเอาธรรมชาติของไม้เลยของใบไม้เลยแหมเอากลาง
อืม อ๋อเก๋เว้ย
โอ้ยสวยสวยสวย
อันนี้ทำแค่ครึ่งใบครึ่งครึ่ง
อันนี้กะว่าถ้าถ้า
ผืน
ตรงนี้ห่อใส่ไหลใช่ไหมมันก็จะโชว์แค่ตรงนี้อยู่แล้ว
อ๋อแสดงว่าผ้าอันใบนี่เขาว่างนี่บอกเราก็พับพับด้านเดียวนี่มันมั้คะ
ไม่ก็วางนี่เลยวางวางเรียงแถบเดียวแล้วก็ม้วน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 ตรงนี้ไม่ต้องวางอะไร
เวลาวางผ้า
มันก็จะโล่ง
ม้วนแบบไหนคะย่ามสิหนึ่งม้วนยังไงนี่อ๋อม้วน
ๆเอา
ใส่ไม้ไผ่หน่อยค่ะ
ไม่ม้วนม้วนม้วน
ไม้ไผ่เฉพาะของเขา
แต่ว่ามันต้องมีพลาสติกใสรอง
อ๋อมีพลาสติกก่อนอ๋อบนล่าง
แล้วก็ควร
อืม
ผ่านความร้อนโดยการนึ่ง
นึ่งกี่กี่นาน
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
แล้วก็ไฟสม่ำเสมอ
แล้วก็ไปตากเลยแบบนี้
คุมไฟบ่ได้มันก็สี
ให้มันเย็นสักวัน
เย็นซะก่อน
เขาจะเอามา
เอาพลังงานมา
อ๋อเย็นแล้วก็มาพึ่ง
สามมื้อ
ดูเตา
พึ่งสามมื้อ
จังหลัง
ต้องเอาไป
อ๋อ
คุณเตาพลังงานกับมีก็ใส่
บ่ได้ตากแดดนั่นบ่คะพึ่งได้ลม
พึ่งไว้ในโฮมได้
ดีดีทำด้วย
แต่ว่าถ้าถ้า
บ่ค่ะ
ถ้ามันออกใหม่ๆถ้าแดดจ้าก็ก็ดี
อืม
มันจะแห้งเร็ว แต่ว่าเขาจะไม่ให้
แต่สีก็คือสีของใบไม้ไปเลย
แม่นค่ะ
ใบไม้แต่ละดูฤดูก็จะให้สี
สัก สักสักสีอ่อนนะ จะได้สีนี้
สักอันนึงเขียว
แต่ถ้าสักใบเขียวมันจะออกเหลืองแต่
สักใบแก่สีเขียวออกเหลือง
แต่ถ้า
อันนี้สักอ่อนใบอ่อนสีออกม่วง
อ่อนมันก็จะเป็น มันก็จะดูโทนสี
อันนี้สีบักเกียนี่สีบักเกียมันสีออกเท่า
อื
มันสีออกเท่า
อ๋อ
อันนี้สีใบตะกบนี่ใบตะกบมันสีออกสีอันนี้สีดอกใบดาวกระจายนี่ดอกกระจาย
อืมโอ้ไอเดีย
อันนี้กากานี่ดอกสักได้นี่
อืม
ดอกสักได้นี่
ดอกสักเราก็ดอกไอ้
ดอกสัก
ดาวเลี้ยง ดอกดาวเลี้ยงเข้ามานี่ขี้ๆออก
อันน้อยๆนี่ก็ก็เป็น
ดอก
ฟาง
อันนี้ฟางฟาง
สับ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 ละเอียดแล้วก็โรยเลยม้วนม้วนเลยจะให้มันให้สีอยู่แล้วไงฟาง
ดอกไม้มีทั้งใบไม้มีทั้งดอกไม้อืมไอเดียดีเนาะ
กลุ่มกลุ่มออกตังกันจ้างวิทยากรมาเองนะคะ
เก๋นะ
ออก
ก็อยากเรียน
จ้างวิทยากรมาบัดนี้เจ้าของก็เป็นวิทยากรเองได้บาท
บัดนี้เฮ็ดเป็นเองแล้ว
มาได้บาท
จ้างไปเลยเด้อ
จ้างมาจากไส
ฮะ
จ้างมาจาก
อันป่าชาวบ้านน้ำกันกลุ่มกลุ่มอาชีพด้วยกันนั่นแหละต่างคนต่างเรียนมาแล้วมาสอนกันแบ่งปันความรู้แม่
อืม อืม
บัดนี้บ่บัดนี้บ่ได้จ้างเอาวิทยากร
บัดนี้บัดนี้เฮ็ดเป็นแล้ว
จ้าเฮ็ดเป็นบ่
อืม
วันนี้ข่อยสิหากินกับพวกนี้แล้ว
ได้
ที่จริงผลไม้ก็คือลองไหมเคยลองไหม
พอพอคะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราสนับสนุนเอ่อเห็ดอีกนะคะ
อืม
เพราะว่าเอ่อเราทำผ้าอย่างเดียวเรากินไม่ได้เนาะก็เลยคุยว่าเราต้องมีความมั่นคงเรื่องอาหารด้วยกลุ่มก็เลยไปทำโคกหนองนา มีเห็ดมีอะไรกิน ก็เวลาว่างก็มาทำผ้า
โอ้เก๋
เกษตรก็มีเลยค่ะ
อืมมีทุกอย่างเลยเนาะ
อันนี้ แกแกเจ้าของนะนี่เจ้าของโคกหนองนาเลยนะคะ
ใบนี้เป็น
เนี่ยปีปีหน้าเนี่ยจะขยายมากลุ่มนี้ค่ะ
แมง เจาะ
ที่จะทำเรื่องทำเรื่องเกษตรแล้วก็
อันเฮาสั่งเลยค่ะ
อุ้ยแม่แม่แม่
สร้างโรงงานบ่
ไม่เป็นไร
อันสั่งมาจากบ่ฮู้ว่าเขาเขาว่าเขามาจากญี่ปุ่นเฮาก็บ่รู้คือกันมาจากจีนจากญี่ปุ่นเฮาก็สั่งเขาเจ้ามาลงให้
อันนี้ใบหยางนี่คือยาวดิ
อันนี้ใบอัน
ใบบังย่อมบ่
บ่ค่ะ ใบยุค่า
อ๋อใบยู
อันนี้ใบยุค่าค่ะ
ไฮไลท์สี
ใบยุค่า
อันกลางๆไม่เป็นใบใบตะกรุบดิ
อันนี้ใบตะกรุบ
ว่าแม่ใบนั้น
บ่บ่นี่ใบยุค่าเราใบกับหมากลิ้นฟ้า นี่ใบลิ้นฟ้า นี่นี่ใบลิ้นฟ้า
อ๋อ
ต้องเอาใบใบ
สิเอารุ่นอัน
เราเราเราทำมันขาดแบบนี้มันเกิดจากหยังคะนี่
มันเกิดจากที่
ตอนเขาพับเหรอ
เฮาเฮาเด็ดออกยิกออกอยากให้มันอันนี้ไหมคะ
อ๋อให้มันแปลกๆไปอืม
แม่น เฮาสิเฮ็ดศิลป์ของเฮาเองเฮาสิเอาแบบใดเฮ็ดจังได
ว่ารูปแบบแล้วแต่เขาต้องการ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปฝากดีด้วยนะจะเอา
ไอเดียดี ถ้ามีคนสนใจให้ติดต่อใครคะ
ติดต่อมากลุ่มนี่เลยค่ะ ติดต่อมา
เบอร์เบอร์
อ่า
แม่ชื่ออะไรคะ
แมวอุบล
แม่อุบลเบอร์โทรหยังคะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
หกศูนย์แปดแปด
หกศูนย์แปดแปดถ้าพื้นนี้ราคาเท่าไหร่
ค่ะ หกร้อยค่ะ
หกร้อยอ๋อ พร้อมส่งเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ส่งให้
ส่งให้เลย ถ้าถ้าครึ่งผืนนี่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อก็ตีราคา
เท่ากัน
ผืน
เท่ากันฮะ
เพราะว่า
ราคาหนึ่งผืนเหมือนกัน
ไอ้นี่
มีสินค้าเยอะนะคะนี่
เขาให้เขาส่งให้ผืนละหกร้อยเขาไปขายเก้าร้อย
เมตรละร้อยห้าสิบ
มาให้เขาแล้วคน
เดี๋ยวผืนหนึ่งก็สามร้อยผืนหนึ่งก็สองเมตร
อันนี้เป็น ผ้าฝ้ายเนาะ ผ้าฝ้ายเส้นเส้นเส้นพุ่งเนาะ เส้นยืนนี่เป็นซี่กวางปะคะ
เดี๋ยวเราจะไปทำอันนี้ให้แคตตาล็อกให้
เป็นผ้าลายทอสีตะกอนะคะ มีหลายสี
ใช่ใช่
เขาทำลายให้ด้วยมัดหมี่
ก็เลยว่ายังก็ยังบ่ทันได้รับปากปานใดเพราะว่าเฮามันสิลงจากนี้ก็ฮอดสิ้นเดือนก็สิยาว
แล้วก็นี้คราม บ่ได้ยอมข้ามแม่นบ่ยอมข้ามบ่นี่
อ่าส่วนมากจะคามก็มีอยู่แค่นี้แต่
เอาคนที่เขาก็โทรไป
แม่น
ว่ามันลำบาก
อืม
โอ้ก็อบโทรมาแล้วก็โอเค
ที่กลุ่มที่ถ้าเป็นคามเพราะว่าเราผลิตคามเองไม่ได้จ้ะ
อืม อืมเราต้องไปซื้อครามมาย้อม
ใช่
อ่าคราวหน้า
อืมแต่ว่านี้จะเป็น
ก็เลยส่วนมาก
นี่คืออบรมเรื่องนี้เลยเนาะ
สีสีเคมี
แม่น
เออที่สามวันนี้นะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือเคมี
แม่น
เคมีแต่ว่า
ทั้งหมด
โอเค
ครามก็จะมีแต่ครามก็จะแพงกว่าเนาะ
มา
ใช่ใช่ค่ะราคา
แล้วก็
อืม
มันต่างกันเท่า
ลง
อืม
ตัว
สภาเพิ่น
ถ้าเป็นคาม
นี่นะคะสนใจมาเลยนี่
สามมื้อ ไปตึกขาวเพิ่นน่ะสามมื้อ
เทศบาลตำบลกุดดูกุดดู
ถ่ายรูปกันเยอะๆนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ
แล้วก็รู้ว่า
กุดดู
packing ที่
สิได้
อำเภอ
เราขาย
โนนสังเนาะ
อันนี้คือ packing ที่เราส่งขาย
โอ้นี่เด้นี่เด้ packing เพิ่น
อันนี้ก็
อันนั้นที่โค่นแล้วเลยหัวหน้าเอาให้เพิ่นเบิ่งในผาที่โค่นแล้ว
ผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพตำบลกุดดูนี่มีเบอร์โทรนำนี่
หากเราโค่นแล้วพี่สิความพี่สิให้อันเป็นของขวัญอัน
อืม
เพิ่นสิมามื้อนั้นไหมคะผาที่โค่นแล้ว
อันนี้กล่อง อันนี้ packing
อันนี้ประมาณ packing เท่าไหร่คะนี่ชุดนี้ก็คือ
โค่นแล้วโค่นนั่น น้ำเข้ามา
หนึ่งกี่เมตรคะนี่
ก็คือ
โค่นน้ำเข้ามากับ
อ่า packing
ผืนหนึ่ง
เตย
ตัวนี้จะเป็นสี่เมตรในในกล่อง
เตยตะไคร้หอม
สี่เมตรอืม
นี้เพราะว่า อันนี้เราจะทำ
อ่า
สี่เมตรก็
นี่
สีสิบ่ตกสีสี
คือราคา
เอ่อ
อยู่สีสี
ตัวนี้ก็
อาจารย์ที่อยู่
หกร้อย
หกร้อยอ๋อกล่องนี้สี่เมตรหกร้อยตัดชุดได้ชุดหนึ่งเลยเนาะนี่เนาะ
ไอ้นี่แหมที่เอามาปีนั้นที่เราเอามาสอนแหมไม่ใหญ่โมกอ่ะ
ใช่
ไม่ใหญ่โมก
เป็นผ้าผืนเลยเนาะผ้าผืน
บอกว่าแกไปใช้
ผืนผ้าผ้านี้เลย
ผ้าผืนนี้เลย
เวลาอธิบายแกบอกว่าอ่า
กุดดูอำเภอโนนสังนะคะ
ย้อม ย้อมเย็นเนาะ
จังหวัด
จังหวัด
ย้อมหมัก
หนองบัวลำภู
หนองบัวลำภูนะคะสนใจมาเลยเด้อ
เย็นหมักร้อน เป็นสมุนไพรแกก็เลยอัพผ้าขึ้นไปได้ขายผืนละ
พันกว่าเออ
สามพันสี่พัน
อันนี้